สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวการเทรด iq option เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็เป็นการตีเส้นแนวรับมาให้แล้วนะคะ เส้นแนวรับเราตีไว้ เราดูจากแท่งสีแดงสีเขียวใหญ่ๆนะคะ เราก็ตีเส้นเอาไว้ แล้วเราก็คาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่าแท่งเทียนลงมาถึงเส้นแนวรับที่เราตีเอาไว้ เราจะกดขึ้นนะคะ แต่เรามาดูกราฟมานั่งดูกราฟกันก่อนว่ากราฟจะสามารถลงมาได้ไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้กราฟก็กำลังขึ้นไปปิดเขียวนะคะ เดี๋ยวรอดูกันถ้ากราฟลงมาเราก็จะกดขึ้น หรือถ้าเกิดว่ากราฟไม่ลง หรือจะขึ้นต่อเนี่ยเราก็ค่อยมาวิเคราะห์กันใหม่ว่าเราจะทำยังไง เราจะกดขึ้นหรือเราจะกดลงนะคะ อันนี้กราฟกำลังขึ้นไปเป็นแท่งสีเขียวนะคะ อันนี้เราก็ดูเทรนด์ของกราฟ เพราะว่ากราฟขึ้นเป็นแนวโน้มที่ขึ้นก็เลยซูมกราฟดูหน่อยว่ากราฟมีเทรนด์เป็นยังไงนะคะ อันนี้กราฟก็ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ขึ้นค่อนข้างสูงนะคะ ขึ้นค่อนข้างสูงเหมือนเป็นการกระชากราคา แต่ว่ากราฟไม่แรง อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะกดกระชากราคา ก็น่าจะได้นะคะ เดี๋ยวเราลองกด โอเค กดไปแล้วนะคะ เป็นเทคนิคการกดกระชากราคานะคะ ก็คือกราฟอยู่ดีๆ ก็ปิดเขียวเป็นแท่งยาวใหญ่นะคะ แล้วก็กราฟไม่แรงมาก ก็เลยตัดสินใจกดลงด้วยเทคนิคกระชากราคานะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากราฟนี้จะปิดแดงให้เราได้หรือเปล่านะคะ ที่ลุ้นกันเพราะว่าเมื่อกี้ที่เรากดกราฟมีการโดดแกปไปนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องมารอดูกันว่ากราฟจะสามารถปิดแดงได้หรือเปล่านะคะ รอลุ้นกันอีก 18 วินะคะก็ค่อนข้างลุ้นเหมือนกัน โอเค ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ก็ชนะไปตามคาดนะคะ ชนะไปเฉียดฉิว โอเค ไม้ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นการรีวิวการเทรดนะคะ ก็ ก็มาดูกราฟกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เราเรื่องด้วยที่เรารอนาน เราก็เลยมีการตัดกราฟมาให้ แล้วก็ ตี แนวต้านให้ใหม่นะคะ เป็นแนวต้านด้านบน เรา แนวต้านตัวนี้เราใช้ค่อนข้างที่จะใช้แนวต้านที่ ค่อนข้างยาวเหมือนกัน ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเหมือนกัน เนื่องจากเราก็ ดูกราฟนาน ก็เลย ต้อง ดูแนวใหม่ ไม้ที่สองนี่ค่อนข้างรอ กราฟนานมากนะคะ ก็เลยต้องตัดกราฟ ให้ดู จะเห็นว่าเราตี แนว ให้แล้วนะคะ ตีแนวต้านด้านบนสีเขียวสีฟ้า เดี๋ยวเราดูกราฟอีกทีหนึ่ง ว่ากราฟจะสามารถ ขึ้นไปตามแนวต้านที่เรา ตีไว้ให้ได้หรือเปล่า นะคะ กราฟขึ้นไปแล้ว กราฟขึ้นไปแล้วเราก็คาดว่า กราฟมีแนวโน้มจะขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะกด next level กัน ถ้าเกิดว่าจบไม้นี้ เราก็จะกด ขึ้นต่อนะคะ ขึ้นต่อไปเรื่อยๆ จนถึงแนว ต้านที่เราตีเส้นไว้ นะคะ ซึ่งที่เรากล้ากดขึ้น เพราะว่าเราเห็นเทรนเห็นไหมคะเทรนของกราฟตามเส้น SMA ที่เป็นเส้นสีขาวๆอ่ะ มันค่อนข้างเป็นเทรนขาขึ้น เราก็เลยแล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แล้วก็ เราก็ตีแนวเอาไว้ด้วย ซึ่งเราคาดการณ์ว่า กราฟน่าจะขึ้น ไปจนถึงแนวต้านสีฟ้า ก็เลยกดขึ้นตามเทรน นะคะ ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการกดขึ้นตามเทคนิค next level ก็คือกราฟก็จะขึ้นเป็น step ไปเรื่อยๆนะคะ รอดูกัน โอเค ไม้นี้ก็ชนะไปค่ะ ซึ่งก็น่าจะเทรดแค่2ไม้นะคะ เนื่องจากว่า เรารอกราฟค่อนข้างนาน วันนี้รอกราฟค่อนข้างนานก็คือก็จะเทรดแค่นี้แหละค่ะ